Hey, Kong brother. Kong, Kong brother?
Yeah, what?
Brother, uh,
Ah, what? <laughs>
okay. Uh, translation people invite. She's a my sister.
โอเค เออ โอ้อดสวาเนี่ยมาแปะเนี่ย
มาเปกอีหยัง
คุยกับจินไม่รู้เรื่อง เพราะบางเรื่องอยากจะคุยกับจินแต่คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
โอ้ จะคุยกับจินแบบใสก็คุยอังกฤษไงเขาก็คุยอังกฤษเก่ง
เก่งแต่พี่มันอลิตบิดไง
จะให้เว่าอีสานหรือว่ากรุงเทพถ้าว่า
โอเค อันเนี้ยเริ่มเลยแล้วกัน
บางทีก็บ่เลือกเอา มาค่ะ
เอากรุงเทพอย่าเพิ่มชัยภูมิเอากรุงเทพอ่าใช้เอากรุงเทพก่อน
กรุงเทพโอเคค่ะ
ซี่
ค่ะ
จิน
พี่ก้องไหว้แรกสวัสดีค่ะขออืมครั้งที่เราไม่ได้ไหว้ขอขอไหว้ก่อนโอเค ค่ะ
สวัสดีครับ
야,
โอเค
โอ้โห ผ่านไปสามเดือนเนอกจังไหวกันบ่เป็นหยัง
야, 너 코에 뭐, 야, 너,
เอ่อ คือจินจะ วันเนี้ยงงมากว่า
너 코에 뭐야?
ฮะ
ลิปสติกลิปสติก ไม่เขาถามว่าจมูกเป็นไรหนูบอกลิปสติกลิปสติก
เออชาลี หายไปไหนวันเนี้ย ถามจิน
ชาลีหายไปไหนวันเนี้ยถามจิน อ่า
อ่า
찰리 어디 갔냐고
찰 리 는
오 늘 왜 없어졌냐고 왜 어디 갔냐고
가민과 데이트를 하러 갔겠지.
น่าจะไปเดทกับกามินเปล่า เขาตอบมางี้
โอ้
โอ้
ตอบมั่วนะมึงเนาะมั่วไปตัวทีบตัวแดน
아, 막 소리, 헛소리 하지 말라고 제대로 답장하래.
어, 나노 형님이 한국 사람이야, 한국 사람. 뭐라 고?
어?
하나야, 뭐라고?
야, 이렇게 불러놓고 진짜 제대로 안 들을 거면 안, 안 해준다, 다음에.
เอา
응, 왜 그 래?
สองคนนี่กูบอกให้มาแปลไม่ได้บอกให้มาด่ากัน
<laughs> มันบอกฝังหนู
เออเอาเอาเอาคุยกันดีๆคุยกันดี
เอ้า เอ่อพี่ก้อง ask you 어, 다시 물어볼게. 물어봤는데, 현실을 답해라. 어, 그 사람들이 놀- 둘이 데이트하고 있는 거는 거짓이는 거 아니까 대답을 제대로 하라.
나 진짜 몰라.
ๆอืม
막 찐 다 ผมผมไม่รู้จริงๆครับพี่
อ่าโอเค แล้วไอ้ถามจินหน่อยว่า
아마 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 다른 여자 라이브를 보고 있, 있을지 않을까 그럼?
จิน
ไม่ก็ส่วนมากพี่จินก็คิดว่าพี่ชาลีอาจจะไปดูอืมไลฟ์สาวคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับเท่าที่เขาคิด
อืม
อืม
แต่มันไม่ออนสักอันเลยนะ
근데 지금 오, 어, 어, 온라인이 안 뜨니까 보고 있는 것 같지 않은데? 이러더라.
그러면 자고 있지 않을까? 제트스키를 타고 있지 않을까?
เขาบอกว่าน่าจะเล่นเจ็ตสกีอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกกามินเอาไปรับกามินกันหรือเปล่า
어, 뭐야 그 태운 게 타고 있 어 나는.
มีอะไรอย่างแฟนคลับหนูบอกไปรับกามินหรือเปล่า เพราะว่ากามินมาไทยนี่ตอนเนี้ย
อืมอืมอ่ะโอเคบ่เป็นยังนะซะไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเงี้ยเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าไอ้แล้วเมื่อไหร่สองสองคนที่ตัวสิเปิดตัวกันเนี่ย
ไขกับไผ่กับไผ่
อ่าจินกับฮานะนี่
อื้อหือพี่ก้อง ไปอยู่ที่ไหนมา หนูกับเขาเลิกกันไปตั้งนานแล้ว
เอ้า เอ้า
아니 꽁이 물어보는 꽁, 꽁 형님이 물어보는 거야. 오빠랑 나랑 언제 언제 공개하냐고 연애.
เออ
그래서 내가 그 언제적 얘기인데 왜 지금 얘기하고 있냐고 이러, 이러겠지. พี่ก้อง
ข้าง
พี่ก้อง
ฮะ
อืมอืมเอออีหลาเนี่ย
อะไรอะไรอะไรได้ยิน
อีหลาเนี่ยเคยชอบบักจินฮักบักจินมักบักจินอีหลีเลยแต่บักจินอ่ะ
เออ
มันบ่ชอบ มันบ่มักหนู
อ่าอ่า
อ่า แล้วแล้วสักพักไอ้ไอ้บักจินเนี่ยมันก็ไปหาสาวไปทั่วเลย ไปคุยทุกคนไปจุ๊บทุกคนหนูก็เลยอกหักนั่นแหละเขาก็หนูก็คิดว่า
โอ้ อ๋อมันเป็นแท็กซี่
저 번에
คือเขาบอกว่าเขาสิบอทิมหนูแต่เขาทิมหนูแล้วทิมใจหนูอ่ะใช่ว่าสิบอทิมกันเด้บักจินนี่แล้วมันก็ทิ้งทิ้งหนู
อ่าเดี๋ยวให้อ้ายแปลเนาะบัดนี้เนาะจินจินจิน listen listen to me brother เออฮาน่าฮาน่า
이 Yes, yes.
love you you eat อ่ะเออเจ้าสู้อย่างวะเออฮะ you playboy you หำเล็ก and playboy
I didn't say หำเล็ก
Hey,
พี่ก้องอย่าวางยา
콩 brother.
หนูไม่ได้พูดว่าเขาหำเล็ก หนูยังบ่
콩
you big
เคยเห็น
brother
หนูยังบ่เคยเห็น
wife name what is name?
บักคำเขา
하 나야, 하나야, 콩 brother 저거 뭐야?
โอเค
형수님 이름 뭐 뭐야?
เขาบอกว่าเอ่อแฟนพี่ก็
아니 아니 아 니 아니 너 몰라? 이름 알아 몰라 너? 몰라?
ฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ายให้ซุปโปเนี่ย
เออ เออ
물 어봐줘, 물어봐줘.
เออเอออ่าอ่า 谁谁谁知道呃呃他哥他哥的
형 수님 이름 뭔지, 형수님 이름 뭔 지. 벨, 벨, 벨,
女朋啊 Bill Bill Bill
อ๋อพี่เบลพี่เบล
พี่ Bill
shower อยู่เดี๋ยวพี่เบลออก มา
벨 sister, 벨 sister, 콩 brother say
shower shower เสีย ว้า
I wanna see China girl, China girl. 벨 sister, 콩 brother say I wanna, I wanna see China girl.
เบลเบลมานี่
<laughs> 벨,
มันจะไป China girl มานี่มาด่ามัน
벨, 벨, 콩 brother, 콩 brother say I wanna see
อา จารย์อาจารย์อาจารย์ thank you
China girl.
no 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 don't do like this thank you thank you thank you อาจารย์ 谢谢你
โอ้ยคืออ้ายเนี่ย
อืมอืมอืม
ให้ตัวมาแปลบ่ได้ให้มาด่ากันจักเว้าอีหยังกันในมุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่
ข่อยบ่ได้เว้าอีหยังข่อยแค่ขอบคุณคนส่งของขวัญอยู่เด้
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอ้ โอ้มา
จิน you Casanova
You Casanova.
You go around the world from Chinese girl, Taiwan girl and European girl
ไท girl Thai girl
and Thai girl
เวียดนาม เวียดนาม girl
เวียดนาม girl
Korea girl
เว้าเองซะฮานะ
and Japanese girl.
อืมเว้าเองซะ
Mm, and they kiss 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 and they he
เอาสิ เอาสิเด้อ
everybody เออนั่นแหละ
I I
อืม
I go to sing a song.
อ่า you go to sing a song. Okay.
Yes, you ทวิน
No.
speak กัน
จินจิน don't want to จินมาจินบ่มักโเว้ากับข่อย จินกับข่อยนี่ถ้าเขาว่าเว้ากันนี่เดี๋ยวสิตีกัน
อ่ะโอเค you
คือบักกระป๋อมบักกระป๋อมกล้องอ่ะ
โอเค
กับไอ้ไอ้ไอ้บักกระป๋อมกล้องกับ อ่า บักหำน้อยจินอ่ะ ต้องอยู่ด้วยกันสิคือกัน บ่แม่นบ่แม่นนี่ล่ะบ่แม่นนี่
จิน
ล่ะ
Yes, brother.
You very handsome. Hannah very beautiful. Uh, you two going to uh pew goodbye.
아니 갑자기 나랑 오빠랑 좋은 시간 보내면서 싸우지 말고 알콩달콩한 시간을 보내래.
เอาละ
오케이 오케이 พี่ชายก้องห้วยไร่
ไปไปไปเบิร์ดนี่ละไปทั้งสามนี่ละเดี๋ยวไอ้ไปต้องไปอาบน้ำแต่งตัวแล้ว
แต่ เดี๋ยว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 ไปห้อง เพลงแม่นบอกจะไปห้องเพลงเหรอ
Bye, brother, fighting.
ใช่ใช่ใช่
จะไปร้องเพลง
Brother, fighting.
노래 부르러 간대요.
Fighting.
Fighting โอเค
มาสู้สู้สู้ สู้
Thank you.
สู้ๆ
สู้สู้
Thank you. See you ทั้งสองคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้องห้วยล่ำ
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับ
ค่ะก้องห้วยล่ำขอบคุณค่ะพี่ก้องห้วยล่ำ
ห้วยไร่นี่แหละ
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
เออ เตะออกเบิดมานี่สิว่าเพื่อนกูสองคน
ใส่ว่าสีบอทิมกันใส่
เตะออกนี่ นี่ เอาแท้ๆกูว่าตำนานบทไม่แท้สองตัวนี่ อันซุ่มที่มันด่ากันดีๆนี่แหละอืม ไปมันอยู่ในห้องสองกัน มันอยู่น้ำกันอยู่บ่น่ะ สรุปเห็นมันมาแปลยังบ่ได้มาแปลอย่างหรอกมันมาด่ากันให้กูเบิ่งนี่แหละสองตัวมันน่ะ <coughs> ยังอยู่กันบ่เอ่ยเขาอยู่น้ำกันนั่นแหละซ้ำนี่ละเดี๋ยวไอ้ไปเฮ็ดงานก่อนครับ